มื้อนี้บัวศรีหลงพิมายสิพามาเยี่ยมคนป่วยที่ทานอาหารเสริมพอลินาเฮาค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่อหยังเนาะค่ะ ท่านป่วยอีหยังค่อยได้มาเจอกับอาหารเสริมพอลินาเนี่ยค่ะ
โอ้ป่วย
ป่วยเกี่ยวกับโรคหยังค่ะ
ป่วยนานแล้ว เกี่ยวกับโรคอ่ารังไข่มะเร็งรังไข่เออ
เป็นมาโดนแล้วบ่ค่ะ
โดนแล้ว
แล้วก็ทานอาหารเสริมพอลินานี่ทานมาโดนไปค่ะ
โดนแล้วจ้ะโดนแล้ว
โดนแล้ว
สิบปีแล้ว
สิบปีแล้วทานแล้วดีขึ้นบ่ค่ะได้ทานตัวอื่นนำบ่ค่ะ
บอ
แต่ก่อนนี่ก่อนสิทานพอลีนามีอาการแบบใดแหน่คะ
ก่อนที่จะมาทานทานพอลีน่าคือไปผ่าตัดผ่าตัดแล้วมันมันลุกไม่ขึ้น
อืม
เออเดินไม่ได้
อืม
แล้วมันในข้างหลังกันในท้องมันจะเจ็บ
อืม
อืมเจ็บตลอด
อืม
แล้วลุกไม่ขึ้นก็เลยมีผู้แนะนำ
อืม
ให้ลองดู
อืม
เออทีแรกไม่เชื่อ
อืม
เขาก็เลยรินใส่ขวดเอ็มร้อยมาให้ขวดหนึ่งก็เลยลองกินดูกินวันละสามครั้งมันประมาณอาทิตย์กว่าๆมันดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นอาการเจ็บปวดนั้นมันก็ค่อยจางลงจางลงจางลงก็ดีขึ้นเรื่อยๆก็เลยถามซื้อศรัทธามาจนทุกวัน
อืม
กินจนทุกวันนี้แล้วไม่กินตัวอื่น
อืม
อืม
อืมพ่อทานพอลีนามาจักปีแล้วจ๊ะ
สิบปีสิบเอ็ดปี
อ๋อสิบเอ็ดปีเนาะ
จ้ะ
หมดจักขวดล่ะคะนี่สิบเอ็ดปีนี่
โอ้
ถ้าถามว่าเป็นเงินแล้วนับไม่ได้เพราะว่าบางครั้งก็อัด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 อย่างเดียว
นับไม่ถ้วน อืม จ้ะ อ่านอ่านอ่าน ใช่เพราะเราต้องการสุขภาพ
อืมสุดยอดเนาะ
ใช่
เนาะ
อ่าเดี๋ยวนี้
รักษาสุขภาพ
แล้วการกินยาไม่ต้องไปกลัวยาถ้าจะรักษาตัวเองไม่ต้องกลัวยาถ้า
อืม
อืม
กลัวยาไม่หาย
อืมใช่
อืมอืมพอลีนาเราสุดยอดเนาะ
พอลินาเขาสุดยอดบ่ค่ะ
ยอด
ยอด
ก็
เยี่ยม
อยากให้อยากให้พี่แนะนำคนทางบ้านที่เพิ่นเป็นโรคคือพี่เนาะให้เป็นวิทยาทานเนาะเพื่อเพิ่นสิมีอาการแบบนี้ก็มาเจอพอลีนาอาจจะดีขึ้นเนาะ
ก็ขอให้ศรัทธาแล้วกันถ้าหากว่ายาจะถูกจะแพงมันก็อยู่ที่เรากินและรักษาตัวเองถ้าเราไม่รักษาตัวเองถ้ายายาเขาว่าดีอยู่แล้วแต่มันอยู่ที่ตัวเราเนี่ยแหละว่าจะดีหรือไม่ดีการรักษาการกินของเรา
ถูกจ้ะใช่
ถ้าหากว่าเราไม่รักษาการกินของเราแล้วกลัวยาจะหมด
อืม
กลัวยาจะหมดกลัวเงินจะไม่พอถ้าหากกลัวอย่างนั้นก็สุขภาพก็ไม่ได้
อืมกลัวเปลืองอืม สุขภาพเราก็ไม่ได้กลับคืนมาแบบนี้เนาะ
ไม่ได้
อืม
นั่นแหละทุกท่านว่าสุดยอดไหมคะพอลีน่า
ค่ะ สุดยอด
จ้ะ
ขอเบอร์เนี่ยค่ะ ถ้าลังคามีคนสนใจเลยขอเบอร์คุณเนี่ยค่ะ เขาจะได้สั่งต่อจากคุณนะคะจำเบอร์บ่ได้
จำเบอร์บ่ได้
ถ้าอยากเอาเบอร์ภาษีไป ศูนย์แปดหนึ่ง เจ็ดแปดเก้า แปดสองศูนย์ห้า
เยี่ยม
ใครรู้จักเราคนนั้นโชคดี